สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ Sisaket Channel มาที่ โรงเรียน Rasisalai นั่นแหละครับ Rasisalai School นะครับ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศ ภายในตัวโรงเรียนนะครับ ในพื้นที่โรงเรียน Rasisalai ข้างหน้าน่าจะเป็นโรงอาหารนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูว่ามีอะไรกินบ้างที่ โรงเรียน Rasisalai แห่งนี้นะ ว่าจะมีอะไรกินบ้าง เดี๋ยวไปดูกัน เดินลัดมาทางนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้างที่ โรงอาหารโรงเรียน Rasisalai เดี๋ยวมาดูกันนะครับ หากาแฟกิน อันนี้คือโรงอาหารไหมครับเนี่ย อันนี้โรงอาหารเหรอ ถ้าเราจะไปหาอะไรกินก็มากินที่นี่ใช่ไหม ที่อื่นมีไหม
ก็จะมี ได้ที่สหกรณ์
ตรงไหนนะ สหกรณ์อยู่ตรงไหนอ่ะ ข้างหลังนี่เหรอ สหกรณ์เขาขายอะไรมั่ง
ก็จะมีเป็นขนมเป็นน้ำ
ถ้าเป็นกาแฟนี่อยู่ตรงไหน มีกาแฟไหมในนี้
ไม่มี
กาแฟเย็นไม่มีเลยเหรอ ไม่มีกาแฟกินเลยเหรอ ฮะ
อันนี้พวกชาเขียวค่ะ
ตรงไหนล่ะ
อันนี้เป็นน้ำค่ะ แต่ว่าเป็นน้ำ
เนี่ยนะโอเคโอเค เดี๋ยวไปเดินดูก่อน นี่คือโรงอาหารนะ โอเค ตรงนี้ไม่เปิดนะครับ มาหาอะไรกินแต่ไม่เปิดเลยตรงนี้ แล้วตรงโน้นเขาขายอะไรนั่น ฮะ ตรงโน้นนะเขาขายยังตรงโน้นนะขายอะไรตรงโน้นน่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยววะตรงไหนขายกาแฟขายน้ำดื่มมันตรงไหนอ่ะ
น้ำดื่มอยู่สหกรณ์
น้ำเย็นๆอย่างเงี้ย เป๊ปซี่โคลาอย่างเงี้ย กาแฟมีไหมในนี้ โอ้ไม่มีกาแฟเย็นนะ หากินกาแฟไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเดินดูบรรยากาศก่อน นี่คือโรงอาหาร ของโรงเรียน Rasisalai บรรยากาศครับ นี่บรรยากาศ เดี๋ยวลองไปสหกรณ์อยู่ตรงไหนนะ ไหนนะสหกรณ์อยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวมาดูสหกรณ์ Rasisalai นะครับ นี่คือบรรยากาศภายในโรงเรียน Rasisalai นะครับ ตรงโน้นไม่รู้ว่าเขาขายอะไรนะครับ นี่บรรยากาศของสหกรณ์ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวไปหาอะไรกินแล้วกันนะครับ